สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoxFollow นะครับอยู่กับผมนะครับสุขสันต์เป็นท่านนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามในเรื่องของการเพิ่มภาพนะครับพื้นหลังเป็นภาพพื้นหลังใน list เมนูนะครับ ว่าจะสามารถเพิ่ม ABC อย่างได้อย่างไรนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับจริงๆแล้วนะครับมันจะเป็นภาพที่เรากำหนดไว้เป็นหนึ่งภาพเท่านั้นนะครับหนึ่งภาพ นะเราไม่สามารถที่จะ คลิกนะครับคลิกหรือว่าอัปโหลดภาพพื้นหลังได้ช่องใดช่องหนึ่งเท่านั้นนะไม่ได้นะครับวิธีการนะครับ เราไปทำภาพกันก่อนนะครับทำภาพเนี่ยแบบนี้ครับ ทำภาพแล้วก็แบ่งนะทำภาพตาม ที่เราดาวน์โหลดแพลตฟอร์มมาตรงนี้นะครับเรากำหนดมานะครับ A B C D นะครับตรงนี้นะครับเราก็คั่นนะครับ กำหนดคั่นทำภาพให้ตรงกับ A B C นะครับ D E F เลยนะครับมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ พอได้มาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เซฟเป็นภาพนะครับเป็นภาพ JPEG นะครับ เซฟเป็นภาพ JPEG ปึ๊บแล้วก็บันทึกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่ list เมนูของเรานะครับจากนั้นเราก็ไปอัปโหลดภาพนะครับอัปโหลดนะครับแล้วก็เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์จากนั้นเราก็เลือกภาพนะครับ นี่นะครับมันจะแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่สามารถที่จะอัปโหลดแบบทีละภาพได้นะมันคือมันเป็นภาพภาพเดียวนั่นแหละครับผมก็คือจะเป็นภาพภาพเดียวนะเราทำมาภาพภาพเดียวตามไซส์ที่เขากำหนดนะครับนั่นก็คือภาพนี่ครับทั้งหมดโดยรวมเนี่ยก็อยู่ที่ 2,500 คูณ 1686 นะพิกเซล แค่นั้นเองนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแพลตฟอร์มได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ Design Guide นะครับเราต้องการรู้ว่า ขนาดเท่าไหร่นะครับเราสามารถดาวน์โหลดที่ Design Guide ได้เลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับคำถามที่ คุณผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับว่า เราจะ อัปโหลดไฟล์ ABC ได้อย่างไรนะครับนั่นก็คือ เราอัปโหลดครั้งเดียว ภาพเดียวนะครับโดยที่เรามาออกแบบนะครับในส่วนของ Photoshop ตรงนี้ ทั้งหมดเลยก็คือเป็นภาพทั้งหมดภาพเดียวนะครับแต่ว่าเราแบ่งช่องแบบนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเข้าใจนะครับแล้วก็ สามารถทำได้นะครับเอาเป็นว่าในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคย บอกและให้คำแนะนำไปแล้วว่าวิธีการ อัปโหลดไฟล์ ABC ยังไงผมเลือกกด B ใช่ไหมครับแล้วก็กดอัปโหลดนะครับแล้วก็ผมมาทดสอบนะครับในเรื่องของ ตรงนี้ภายหลังนะครับมันก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โปรดอัปโหลดภาพ ตามขนาดที่กำหนดนะครับนั่นก็คือ ภาพตรงนี้นะครับมันไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะว่าจะต้องอัปโหลดตามขนาดที่เขากำหนดมานะครับขนาดรูปก็คืออยู่ที่2ตรงนี้นะครับ นั่นเองนะครับ เราคลิกตรงไหนนะครับตรงนี้ที่ ABC นะครับ ที่เราคลิกเนี่ย มันเอาไว้สำหรับในเรื่องของกำหนดค่านะครับ action ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ B นะครับแล้วกำหนดค่านะครับ อะไรประมาณนี้นี่เองนะครับเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของ A B C D E F นะครับ แต่ว่าภาพเนี่ยมันก็คืออย่างนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรละนะครับผมมาตอบคำถามแล้วก็มาแก้ไขข้อมูล ที่ผมได้ไลฟ์สดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าการที่จะทำ A แล้วคลิกอัปโหลดเนี่ยมันไม่ได้นะมันอัปโหลดได้แค่1ภาพเท่านั้นนะครับ โอเคงั้นผมต้องขอโทษขออภัยใน ไลฟ์สดที่ผมให้ข้อมูลผิดไปนะครับ หวังว่าทุกคนจะให้อภัยแล้วก็เข้าใจนะครับโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาเพื่อนๆและคุณผู้ชมไปแล้วนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวผมจะบันทึกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบจะเป็นแบบนี้ครับผม